การเราจะมีร่วมละครต่อไหมนอกจากหนังแล้ว
<laughs> คิดว่ามีแต่ว่าในอาจจะเป็นคิวการถ่ายในช่วงแบบปีหน้าเลยอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าตอนนี้ก็คือแบบคิวในปีนี้คือแน่นหมดแล้วใช่
อันนี้ก็มีแค่ต้นปีเองนะลูก จริงเหรอ
ใช
เป็นส่วน่ใหญ่เป็นทัวร์คอนเสิร์ตหรือว่า
เดี๋ยวมีภาพยนตร์ค่ะแล้วก็จะมีเรื่องของซีรีส์เรื่องอื่นๆด้วยอะไรเงี้ยค่ะที่กำลังจะถ่าย
อ๋อติดต่อได้แต่รอคิวปีหน้า
ใช่
ค่ะ
ตอนนี้เราถ่ายหนังเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะก็เหลือแค่รอมี reshoot หรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็จะได้ดูกันในเดือนสิงหาคมในวันที่19นี้ค่ะ
แล้วมึงพี่ถามเอาหนูเอาเวลาตรงไหนไปถ่าย
เดือนที่แล้วก็คือที่หายไปประมาณ1เดือน
ทั้งมกราเลยเหรอ
ใช่ค่ะก็คือไปถ่าย
คือเราแบบให้คิวเขาแบบแค่นั้นว่าต้องให้เสร็จภายในเดือนนั้น
หรือว่ามีคิวแค่นั้น
จริงๆก็เขาขอมาประมาณนี้ค่ะแล้วก็มกราเสร็จปุ๊บก็เดือนกุมภามีนาก็จะเป็นบางกอกคณิกา
เออเห็นบอกว่าการทำงานคือหื่นขึ้นคอที่รู้สึกว่าไม่คาดคิดว่า
ใช่ค่ะ
เขาจะขนาดนี้
มันหนูคิดว่ามันจะง่ายกว่านี้แต่จริงๆคือมันยากมากๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสมจริงเพราะว่าเราเข้าใจว่าภาพยนตร์คือจอมันใหญ่ทุกอย่างมันต้องแบบจริงมากๆอะไรเงี้ยมันก็จะมีแบบบางอันที่เราจะต้องลงลึกจริงๆสำหรับความรู้สึกนั้นๆอะไรเงี้ยก็จะมีแบบเอาออกไม่ได้บ้างหรือบางทีก็สถานที่แดดร้อนมากเพราะเราถ่ายกันบนแบบบนเนินเขาบนดอยอะไรเงี้ยซึ่งมันจะไม่มีร่มเลยอากาศก็ร้อนก็พอเราเช็คหลังมอนิเตอร์ทุกครั้งเวลาที่เราถ่ายแต่ละซีนอะไรเงี้ยก็ทำให้เราหายเหนื่อยเราก็รู้สึกว่าคุ้มค่าสมกับการรอคอยแน่นอนค่ะไม่ว่าจะเป็นบางกอกคณิกาหรือว่าเดอะแมเรียตภาพยนตร์เนี่ยค่ะ
อืมนอกจากอากาศแล้วกับลุคและบทอันไหนมันยากกว่ากัน
ต่างกันมาก คือบางกอกคณิกามันมีความพีเรียดซึ่งก็เป็นในยุคสมัยรัชกาลที่5ก็จะมีความสวยไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหน้าผมอะไรเงี้ยแต่ภาพยนตร์ก็คือมันจะมี <laughs> ความโทรมนิดนึงเพราะว่าด้วยตัวละครของภาพยนตร์นะคะมันค่อนข้างที่จะเป็น แบบ เรียวมากมีแต่งให้มันดูโทรมขึ้นดูคล้ำขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
อย่างเรามันกดลงไหมแต่งให้โซมมันโซมได้ไหม
อ่ะ หรือว่ามันได้นิดเดียว
ก็โทรม <laughs> มันจะมีบางอันที่ช่วงท้ายๆที่เราถ่ายกันท้ายๆก็คือแทบจะไม่ต้องทาใต้ตาอะไรคือมันไหม้แดดมันโทรมจริงสมจริงแน่นอนค่ะ
คือธรรมชาติเลย บอสเห็นรู้สึกไงบ้างส่งลูกไปลำบากขนาดนั้น
เขาก็บอกว่ามันก็คุ้มค่าแน่นอนเพราะตัวหนูก็คิดว่าเขาก็น่าจะภูมิใจแล้วก็มั่นใจกับผลงานที่มันจะออกมาว่ามันต้องดีมากๆเลย
partner เราว่าไงบ้างเกฟ ทำไมขำอะ
คือตอนแรกอะเรายังมีเหมือนแบบเอ๊ะจะยังไงจะเข้าหากันยังไงดีอะไรเงี้ยด้วย character ของเขาแล้วก็ของเราแต่ว่ามันจะมีความเป็นศิลปินที่แบบพอเราเริ่มคุยเริ่มเล่นด้วยกันก็ตลอด1เดือนที่ถ่ายด้วยกันก็คือเขาน่ารักมากก็คอยแบบ support กันดีค่ะ
อืมอิงฟ้ากดดันมาหลายคนคาดหวังว่าเป็นอิงฟ้าทุกอย่างมันจะต้องแบบว่า perfect ทั้งหนังทั้งละครที่มันจะเกิดขึ้น
มีบ้างที่รู้สึกกดดันอะไรเงี้ยว่าเราจะทำได้ไหมอย่างบางกอกคณิกาก็จะมี ซีนที่เราจะต้อง ร่วมเล่นกับพี่ๆนักแสดงมืออาชีพ ก็จะมีความรู้สึกว่าเอ๊ะเราจะเล่นได้ไหมแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็คือจะคอยบอกตัวเองว่าแบบเฮ้ยมันไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้อะไรเงี้ยมันก็
พี่ฟ้าขอถาม